ยังไม่หมดนะคะ ย่าไอเผาเยอะอยู่ย่างเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะเย็น พอเสร็จแล้วเราก็จะมาโปะเขานะคะ ไฟกระพุตรงกลาง เขาจะซุปอร่อยนะคะ ย่างเสร็จแล้วก็ไปต้มค่ะก็จะอร่อยกว่าหน่อไม้ต้มธรรมดาเนาะอันนี้เราก็จะเหลือไว้สั้นๆนี้เราจะต้มค่ะ คนทิพย์ก็จะเอาไปย่างนั่นแหละย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะมาพาเพื่อนๆมาชมวิถีชีวิต คนบ้านสวนวิถีชีวิตชาวนาเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปพอได้อยู่ได้กินไปค่ะ พอได้ ทุนค่ากับเขาไป แล้วก็จะย่างเยอะอีกหน่อยนะคะเพราะว่า ถ้าเราไปซุปหน่อไม้ย่างเนี่ย ก็กำลังซุปค่ะ ค่ะ ขออนุญาตพลิกในเตาอีก ยาแบบเนี้ย เราก็จะย่างย่างแล้วก็ เก็บไว้ได้ ย่างเวลาเราจะกินแล้วก็ต้มเนาะ เขาจะซุปอร่อยนะคะ ย่างเสร็จแล้วก็ไปต้มค่ะก็จะอร่อยกว่าหน่อไม้ต้มธรรมดาเนาะอันนี้เราก็จะเหลือไว้สั้นๆนี้เราจะต้มค่ะ พอได้อยู่ได้กินไปค่ะ พอได้ ทุนค่ากับเขาไป แล้วก็จะย่างเยอะอีกหน่อยนะคะเพราะว่า ถ้าเราไปซุปหน่อไม้ย่างเนี่ย ควรแทะ เราก็จะมาโปะกันค่ะเพราะที่ไม่เคยเผานะคะนี่เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเนาะ ต้องใจเย็นๆเด้ อย่างหน่อไม้นี่เนาะ ย่างทีละครึ่งค่ะ เตาก็น้อยค่ะเพราะที่ไม่ได้ ควรแทะ แล้วก็มาใกล้ๆให้เขาเห็นชัดๆให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆว่า นี่ สวยหรูเลยค่ะสวยๆเลย ได้หน่อไม้มาแล้วกับพี่น้องเราก็จะมา ก่อไฟเผากันค่ะย่างหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ เขาจะซุปอร่อยนะคะ ย่างเสร็จแล้วก็ไปต้มค่ะก็จะอร่อยกว่าหน่อไม้ต้มธรรมดาเนาะอันนี้เราก็จะเหลือไว้สั้นๆนี้เราจะต้มค่ะ เย็น พอเสร็จแล้วเราก็จะมาโปะเขานะคะ ไฟกระพุตรงกลาง โปะไฟ ต่างหาก ใจเย็นๆ ดูด้านในเขาก็จะเป็นยังไงเนาะเนาะ ถ้าเราทำแบบนี้อ่ะแล้วเราเอามาต้มเขาจะอร่อยอร่อยกว่าที่เราต้มสดๆเลยค่ะ เรามาโปะกันเลยจ้า ได้หน่อไม้มาแล้วกับพี่น้องเราก็จะมา ก่อไฟเผากันค่ะย่างหน่อไม้เนาะค่ะเนาะค่ะ ขออนุญาตพลิกในเตาอีก ต้องใจเย็นๆเด้ อย่างหน่อไม้นี่เนาะ ย่างทีละครึ่งค่ะ เตาก็น้อยค่ะคนที่พอไม่ได้พอได้อยู่ได้กินไปค่ะ พอได้ ทนค่ากับเขาไป แล้วก็จะย่างเยอะหน่อยนะคะเพราะว่า ถ้าเราไปซุปหน่อไม้ย่างเนี่ย วิถีชีวิตคนบ้านสวนค่ะพี่น้องจ้า ต้องใจเย็นๆเด้ อย่างหน่อไม้นี่เนาะ ย่างทีละครึ่งค่ะ เตาก็น้อยค่ะคนที่พอไม่ได้สวยหรูเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาโปะเขานะคะ ไฟกระพุตรงกลาง นี่ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ามาเด้อ นี่คือส่วนที่ เสร็จแล้วเป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะ ต้องใจเย็นๆเด้ อย่างหน่อไม้นี่เนาะ ย่างทีละครึ่งค่ะ เตาก็น้อยค่ะคนที่พอไม่ได้พอได้อยู่ แต่ว่าพรทิพย์ว่าก็เตาก็สะดวกดีค่ะ ฝั่งนึงซุกแล้วก็พลิกมาอีกฝั่งนึงนะคะ ค่ะย่างหน่อไม้ต้มหน่อไม้จ้า ต้องใจเย็นๆเด้ อย่างหน่อไม้นี่เนาะ ย่างทีละครึ่งค่ะ เตาก็น้อยค่ะคนที่พอไม่ได้ดูด้านในเขาก็จะเป็นยังไงเนาะเนาะ ถ้าเราทำแบบนี้อ่ะแล้วเราเอามาต้มเขาจะอร่อยอร่อยกว่าที่เราต้มสดๆเลยค่ะ เรามาโปะกันเลยจ้า ต้องใจเย็นๆเด้ อย่างหน่อไม้นี่เนาะ ย่างทีละครึ่งค่ะ เตาก็น้อยค่ะคนที่พอไม่ได้นี่ค่ะ คัดแยกไปก่อนเลยค่ะ เอาแต่หน่อยาวๆเอาหน่อยาวๆไว้ เอาหน่อสั้นๆเราก็ต้มเนาะค่ะเนาะ ก็กำลังสุกค่ะ ดูด้านในเขาก็จะเป็นยังไงเนาะเนาะ ถ้าเราทำแบบนี้อ่ะแล้วเราเอามาต้มเขาจะอร่อยอร่อยกว่าที่เราต้มสดๆเลยค่ะ เรามาโปะกันเลยจ้า ได้หน่อไม้มาได้กับพี่น้องเราก็จะมา ก่อไฟเผากันค่ะย่างหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ พอได้อยู่ แต่ว่าพรทิพย์ว่าก็เตาก็สะดวกดีค่ะ ฝั่งนึงสุกแล้วก็พลิกมาอีกฝั่งนึงนะคะ เราก็จะมาโปะกันค่ะคนที่ไม่เคยเผานะคะนี่เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเนาะ ยังไม่หมดนะคะก็ย่าไอเผาเยอะอยู่ย่างเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ดูด้านในเขาก็จะเป็นยังไงเนาะเนาะ ถ้าเราทำแบบนี้อ่ะแล้วเราเอามาต้มเขาจะอร่อยอร่อยกว่าที่เราต้มสดๆเลยค่ะ เรามาโปะกันเลยจ้า ค่ะ ขออนุญาตพลิกในเตาอีก โอ้เราก็ย่างได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เขาก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะยาแบบเนี้ย เราก็จะย่างย่างแล้วก็ เก็บไว้ได้ ย่างเวลาเราจะกินแล้วก็ต้มเนาะ ค่ะย่างหน่อไม้ต้มหน่อไม้จ้า นี่ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ามาเด้อ ควรแทะ ค่ะคนทิพย์ก็จะใช้วิธีเรียงกระเตาอย่างนี้นะคะเพราะว่า เราไม่ได้มาเกาะด้านนอกค่ะถ้าเราเกาะด้านนอกเนาะเขาก็จะ อ่า ยังไม่หมดนะคะก็ย่าไอเผาเยอะอยู่ย่างเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยหรูเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาโปะเขานะคะ ไฟกระพุตรงกลาง ได้หน่อไม้มาได้กับพี่น้องเราก็จะมา ก่อไฟเผากันค่ะย่างหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ นี่คือส่วนที่เสร็จแล้วเป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะ ต้องใจเย็นๆเด้ อย่างหน่อไม้นี่เนาะ ย่างทีละครึ่งค่ะ เตาก็น้อยค่ะคนที่พอไม่ได้ ควรแทะ โอ้ไฟ ต่างหาก ใจเย็นๆก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือพรทิพย์กลับมาต้มค่ะอันหน่อสันๆเนาะ ที่อันหน่อยาวๆค่ะย่างหน่อไม้ต้มหน่อไม้จ้า นี่คือส่วนที่ เสร็จแล้วเป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะ ได้หน่อไม้มาแล้วกับพี่น้องแล้ว